สวัสดีครับ ผม Chakkree ติยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ กลับมารีวิว chakkree_tools รุ่น 0.3 กันต่อนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ตัว tool เจ้าตัวปุ่มที่ 3 นะครับ ตัว tool ปุ่มที่ 3 ตัวนี้ผมตั้งใจไว้ว่าถ้าผมลากเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วทำการเลือกมันไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นกดปุ่ม tool ขึ้นมานะครับ จะขึ้น dialog บอกชื่อ bar mark อันนี้ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็นตัว test แล้วกันฮะ test 01 นะครับ test 01 อันนี้ผมไปตั้งชื่อไว้ให้มันปรากฏขึ้นในกลุ่มนะครับ ส่วน layer อ้าวตายลืมทำ layer ขออภัยเดี๋ยวขอ cancel ก่อนนะฮะ อันนี้เราต้องมาทำการบวกเพิ่ม layer ก่อนนะครับ ปิดช่อง Material ปิด Component layer อันนี้ก็บวก ผมอยากใช้เหล็กก็คือเดี๋ยวมี RB6 RB9 DB12 ก็ว่ากันไปนะครับ จริงๆก็อยากให้มัน auto นะครับ แต่ว่าลืมทำฮะ อันนี้ก็เขียนด้วยมือไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับพอสร้างเสร็จเรียบร้อยกลับมาดูที่ตัว Outliner กันต่อนะครับมาเลือกที่เจ้าตัวเส้นตรงที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็กดเจ้าตัวปุ่มที่ 3 เมื่อกดปุ่มที่ 3 เสร็จตั้งชื่อไว้ว่าเป็น test 01 นะครับ แล้วก็ drop layer ให้ไปอยู่ layer ที่ 9 ใช้เหล็กเบอร์ 9 มิล อันนี้เปลี่ยน diameter ได้ตามสะดวก แล้วก็ตั้ง end hook ปกติแล้วก็คือผมอยากให้ end hook เนี่ยก็คือชี้ขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่แน่นอนเพราะว่าผมคำนวณอัลกอริทึมไม่ค่อยดีนัก ถ้าเกิดมันทิศก็กลับตัวนี้ให้กลายเป็น-1เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัว diameter ไอ้ตัวคูณรัศมีนะครับ ไว้สำหรับมนมุม แล้วก็ตัวยื่นของเจ้าตัวงอขอนะครับ แล้วก็ color นะครับทำการกดโอเคเอาละครับ ตัวนี้คว่ำลงแล้วครับทีนี้มันคว่ำลงผมก็จะ Ctrl Z เพื่อยกเลิกนะครับ แล้วก็กดปุ่มขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็ตั้งใหม่ครับ อันนี้ผมไม่ได้สั่งให้มันจำไว้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนชื่อตัว bar mark นะครับ เป็น test 01 layer drop เป็น RB9 แล้วก็ตัวนี้นะครับตั้งเป็น-1นะครับ เมื่อกี้มันคว่ำลงต้องกลับทิศนะครับ เดี๋ยวยังไงในอนาคตผมพยายามให้ 1 มันชี้ขึ้นแล้ว-1ชี้ลงนะครับ เดี๋ยวขอไปปรับอัลกอริทึมก่อน เอาละครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อเราลากเส้นตรง 1 เส้นแล้วสามารถทำการสำเนาสร้างเป็นเหล็กเส้นที่มีการงอขอที่หัวท้ายได้ มันจะสามารถเอาไปเป็นตัวแทนสำหรับสร้างเจ้าตัวแผ่นพื้นได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอ demo ให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างเช่น ผมวางไอ้เจ้าตัวเส้นกริดลงไปก่อน ก็กดปุ่มวางเส้นกริดลงไปนะครับ หลังจากสร้างเส้นกริดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเลือกเส้นกริดเพื่อ demo ตัว frame ขึ้นมานะครับ ขึ้นตัว frame ทิ้งไว้ก่อนละพร้อมแล้วครับ ทีนี้เห็นได้ว่าถ้าเกิดผมสมมุติว่าผมอยากจะสร้างแผ่นพื้นลงบนบริเวณโซนนี้นะครับ ผมก็จะทำการไปอันดับแรกก็คงต้อง control ที่ layer ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมก็จะทำการบวก layer เข้ามาก็คือเป็น layer เช่นเป็นเจ้าตัว slab แล้วกันนะครับสำหรับ layer slab แล้วก็มา active layer slab หลังจากนั้นนะฮะจะทำการสร้างสี่เหลี่ยมฮะกดปุ่มสร้างสี่เหลี่ยมหรือกดตัว R ก็ได้ พอสร้างผิวสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็ทำการดึงลงไปนะครับ ก็คือ push ดึงลงไปด้านล่างนะครับ ก็คือสัก 100 คีย์ลงไปปั๊บทำการ double click ฮะแล้วก็ทำการ make group make group จบนะครับ ในชุดของตัว outliner ผมจะทำการ rename ฮะบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นของตัวคอนกรีต พอบอกเป็นคอนกรีตจบนะครับ ก็ยังไม่เสร็จผมก็อยากจะเทลงไป แต่นี้ผมยังไม่มี material นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลักไก่ โดยการสร้าง footing ที่มันมี material เป็นคอนกรีตขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ผมจะมี material ละคราวนี้ผมก็จะทำการเทสีลงไปครับ พอเทสีปั๊บก็มา ทำการ drop ดูที่ material ดูที่ภายใน โมเดลจะเห็นได้ว่าผมมีคอนกรีตอยู่นะครับ เทลงไปมันจะเป็นสีแบบ C2 เอาละครับ ตัวนี้ผมก็พร้อมแล้วสำหรับตัวแผ่น slab คอนกรีต แต่เวลาผมทำจริงๆแล้วผมจะมีเทคนิคของผมก็คือ ผมจะลากเส้น 1 เส้นนะครับ แล้วก็เลือก 2 ตัวแล้วก็ make group อีกทีหนึ่งฮะ พอ make group เสร็จนะครับคอนกรีตผมจะ drop ไปเป็น shield อยู่ภายใน พร้อมตัวกรุ๊ปนี้มีเส้นประกอบ double click ฮะ แล้วก็ลบเส้นทิ้งไปนะครับ ก็จะได้เจ้าตัวนี้อยู่ในกรุ๊ปภายในครับคอนกรีตอยู่กรุ๊ปภายใน เดี๋ยวพอผมวางเหล็กเส้นจบ ผมจะย้ายเหล็กเส้นลงมา ดังนั้นตัวนี้ผมจะขอ rename มันก่อน rename ให้ชื่อว่า slab 01 ครับเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ test โดยการสร้างตัวชิ้นส่วนเหล็กนะครับ ดังนั้นตัวนี้ผมขอลบทิ้งก่อนเกะกะ เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เวลาเราสร้างเหล็กเส้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถ้าสร้างตรงนี้มันจะค่อนข้างเกะกะครับ ดังนั้นผมก็ทำการ move มันขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ กดลูกศรขึ้นแล้วขยับขึ้นไปนะครับ สักประมาณหนึ่งแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาไว้สำหรับ สร้างก่อนแล้วค่อย drop ลงมานะครับ อันดับต่อมาก็คือผมจะทำการกรีดเส้นลงมาครับ ขีดเส้นลงมาก็คือลากเส้นที่ขอบ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เส้นขอบตัวนี้ผมก็จะทำการเลือกเฉพาะเส้นแล้วก็กด move M ขึ้นไปตามระยะหุ้มก่อนนะ ขยับขึ้นไปเช่นผมมีระยะหุ้มประมาณ 20 แต่ตรงนี้ก็คือเป็นเส้นขอบเหล็ก แต่ตัวเส้นแกนตัวนี้จะเป็นเส้นแกนเหล็กนั้นต้องขยับขึ้นอีกเล็กน้อยฮะประมาณ 4.5 สมมติว่าเดี๋ยวผมจะใช้เหล็กเบอร์ 9 นะครับ ขยับไป 4.5 เรียบร้อย แต่เจ้าตัวนี้นะครับ แกนเหล็กเส้นเนี่ยมันจะต้องแทงเข้าไปในตัวคานนะครับประมาณสัก 150 แล้วกันนะครับ ก็คือ 150 มิล กด Space Bar กด L อีกทีหนึ่งลากเส้นไปข้างหนึ่งให้มันแยงเข้ามาแย่เข้าไปในตัวคานอีกประมาณ 150 นะครับ จะยื่นฝั่งเท่าไหร่ก็เอาตามระยะฝั่งแล้วกัน double click เพื่อเลือกแกนเหล็กเส้นนะครับ เมื่อเราเลือกแกนเหล็กเส้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาใช้ตัวปุ่มที่3ฮะ กดปุ่มที่ 3 ปั๊บนะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น bottom main 1 นะครับ อันนี้จะเป็นเหล็ก short span นะครับ ให้อยู่ใน layer RB9 ใช้เบอร์เหล็กเป็น RB9 ลอง 11 ดูก่อนนะครับ สีเป็น red คว่ำลงนะ ถ้าคว่ำลงตัวนี้ผมก็ Ctrl Z กลับไป double click อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเลือกเส้นอีกทีหนึ่งกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อใหม่อีกทีหนึ่งฮะ ตัวนี้เป็น BM1 ก็คือเป็น bar mark bottom main 1 แล้วก็อยู่ในเบอร์ 9 layer 9 9 มิลอันนี้ drop ลงไป-1เจ้าตัวนี้ drop ลงไป-1นะครับ factor ตั้งตามนี้เลย กดโอเค เรียบร้อยครับ ผมได้เหล็กเส้นแล้วนะครับ แต่เจ้าตรงนี้นะครับผมก็จะยังไม่ ทำการ Copy นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการสร้างเหล็กตามยาวก่อน นี้เหล็กตามยาวนะครับ ผมก็ใช้ตัวเครื่องมือลากเส้นเหมือนเดิมฮะ ลากที่เส้นขอบล่างก่อน เพราะว่ามันมีไกด์จะสะดวกที่สุดนะครับ ลากเสร็จนะครับอ๋อตัวนี้เกินโทษที เดี๋ยวผมขอลากใหม่ก่อน เมื่อกี้มือไวไปหน่อย จริงๆ เราต้องลากมาแล้วก็ให้มันเป็นเม็ดกลมๆก่อนนะฮะขึ้นเม็ดกลมละเรียบร้อยฮะ ได้ตัวลายนะครับ พอคลิกเลือกดูนะครับ มันจะเป็น อ้าวหายไปแล้วมันมองไกลๆจะไม่เห็นนะฮะ พอเราได้ตัวลายเสร็จนะครับ ก็ทำการ move ฮะ move ให้มันเลื่อนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปสัก25 ก่อน พอ 25 เสร็จนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปอีกอยู่ที่ 4.5 นะครับ 4.5 ก็คือครึ่งหนึ่ง diameter แต่ตรงนี้นะครับ พอเรามาดูเนี่ย มันจะอยู่ที่ระดับเดียวกับเจ้าตัวเหล็ก เส้นไอตัวกลมที่เราวาดไว้นะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่พอดีนะครับ โทษทีเดี๋ยวผมขอขยับลงไปก่อน ผมว่ามันแปลกๆ Ctrl Z Ctrl Z อ๋อ รู้ละ ตอนนี้อยู่ที่ center center ละโอเคอันนี้ center เมื่อกี้ copy ใส่เบิลนะฮะ แล้วให้ขยับขึ้นไปอีกประมาณ 9 นะครับ ขยับ 9 ครับ turn อยู่ด้านบน เรียบร้อยเสร็จตอนนี้เหล็กมันจะซ้อนด้านบน แล้วผมก็กดตัว L แล้วก็ลากไปนะครับ ตามเส้นแนวแกน Z 150ยื่นไปฝังไว้ในคอนกรีตกด Space Bar แล้วก็ทำการขยับขยับนะครับ ถอยถอยถอยซูมเข้ามาใหม่อีกรอบนึง เสร็จแล้วก็ลากตัว L ลากต่อหนวดออกมาเท่ากับ 150 นะครับ เรียบร้อยครับในเส้นแกน แล้วทีนี้ผมก็เลือกเส้นหนึ่งแล้วก็เลือกเมาส์ขวา แล้วก็ select connect ไม่ใช่ connect face สิ ต้องเป็นเจ้าตัว connect เรียบร้อยฮะ ดับเบิลคลิกเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้วิธี เลือกจากเมนูเอาก็ได้ กดเจ้าตัวปุ่มที่ 3 ครับ กดตัวปุ่มที่ 3 เสร็จนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น BM2 นะครับ เป็น bottom bar เบอร์ 2 แล้วก็อยู่ใน layer RB9 9 มิลถูกแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกศรผมลองชี้ขึ้นดูก่อนนะครับ บวกบวกไปก่อนนะครับ กดโอเคอ้าวคว่ำลงอีกแล้ว Ctrl Z Ctrl Z แล้วเราก็ทำการดับเบิลคลิกอีกทีนึงฮะ กดซ้ำอีกทีนึงฮะ อันนี้ก็ตั้งเป็นตัว BM2 แล้วก็อยู่ใน layer 9 นะครับ เนี่ยตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปตั้งอัลกอริทึมใหม่ อันนี้ขออภัย คือผมอยากให้มัน สะดวกกว่านี้นะครับ แต่ว่าใช้ไปก่อน อ่ะ เรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่าเราสร้างเหล็กไว้ด้านสั้นด้านยาวไว้เรียบร้อย ต่อมาก็คือการ Copy ฮะ ผมจะทำการ Copy ทีนี้เวลา Copy เนี่ย ผมจะใช้การอ้างอิงกับตัวเส้นแกนนะครับ ผมลากเส้นตัวนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ลากแล้วมันหายไปนะครับ ลากเสร็จนะครับ ทีนี้ผมก็มาเลือกไอ้ตัวเส้นที่จะ Copy ไอ้ไม่เส้นดิเหล็กที่จะ Copy ครั้งที่ 1 แล้วก็เลือกครั้งที่2ฮะ กด Shift ค้างไว้ เลือกตัวเส้นฮะ เลือก 2 วัตถุฮะ เลือกเหล็กก่อน แล้วก็เลือกเส้นแนวที่จะ Copy แล้วก็มากดปุ่ม Copy ฮะ มันจะขึ้นมาให้เลือกเป็นแบบ End Offset กับ spacing แต่คราวนี้ผมเป็นแผ่นพื้น ผมจึงเลือกแบบ spacing ฮะ ก็ตอบโอเคเหล็กตัวนี้สมมุติว่าผมต้องการที่ spacing ที่ระยะ 15 เซนหรือ 150 มิลนะครับ ตอบโอเค มันจะไปคำนวณอัตโนมัติฮะ คำนวณแล้วกระจายให้ก็เหลือ gap หัวท้ายนะครับ กระจายประมาณตรงกลางนะครับ เป็น utility ช่วยในการ copy ฮะ เสร็จเรียบร้อยลบทิ้งไปนะครับ เหลือเส้นแกนตัวนี้ไว้เล่นก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะไม่เหลือก็ได้ลบทิ้งไปเลย ลบทิ้งจบนะครับ แล้วนี้ไอตัวเส้นด้านล่างนะครับ ผมก็ลบทิ้งไปเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ต่อมานะครับจะ copy เหล็กตามยาวนะครับ เราก็ลากเส้นอีกทีหนึ่งนะครับ ลากเส้นจากหัวมาท้ายครับ แล้วก็ทำการเลือกเหล็กก่อน แล้วก็เลือกตัวเส้นไกด์นะครับ เลือก 2 ตัวแล้วก็กดปุ่ม กดปุ่มเสร็จนะครับ เลือกเป็นแบบ spacing ฮะตอบโอเค แต่คราวนี้เหล็กด้านยาวผมอยากจะเปลี่ยนนิดนึงฮะให้ใช้เป็นอยู่ที่ 200 มิลนะครับ แล้วก็ทำการ copy นะครับ พอทำการ copy เสร็จนะครับ ทีนี้ก็คือโอ้ตัวนี้มันมีปัญหานิดนึงก็คือผมเป็นลากย้อนฮะมีขีดเส้น error ฮะอันนี้ error คือสร้างไม่สำเร็จนะครับงั้นสร้างไม่เสร็จเส้นตอนนี้ผมขอลบทิ้งนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้คำนวณ ต้องลากจากน้อยไปมากนะครับ โทษทีฮะอันนี้เนื่องจากว่าผมทำไว้หยาบๆ อันนี้ก็มีนิดนึงฮะแต่ว่าเราก็แก้เอาแล้วกันฮะทำการ copy เป็นจากเจ้าตัว spacing โอเคแล้วก็แก้ตัวเลขตัวนี้นะครับเป็น 200 นะครับ กดโอเคอ่ะเรียบร้อยครับ <laughs> มันมีปัญหาต้องลากจากน้อยไปมากนะครับทำการลบเส้นไกด์ทิ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างสำเร็จแล้วแล้วก็ลบไอ้ตัวต้นแบบทิ้งไป แล้วก็ลบเส้นทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวมันคลิก จะเห็นว่าผมสร้างเล็งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือผมทำเป็น component เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ทำการเลือกเจ้าตัวเหล็กเส้นทั้งหมดที่เราสร้างเอาไว้แล้วทำการสำเนาเมื่อสักครู่นี้ฮะเป็น component แล้วก็ลากมันลงมา แล้วก็มา drop ในตัว slab ฮะ เหล็กเสริมจะย้ายเข้ามาอยู่ในเจ้าตัว slab นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผมจะทำการ move พร้อมกันได้เลยนะครับ ก็คือ move เจ้าตัวมุมบนแล้วก็ drop ลงมาอยู่ที่แผ่นพื้นนะครับ จุ๊บเรียบร้อยครับได้แล้วครับ สร้างแผ่นพื้นจบ และตัวนี้นะครับถ้าเราสร้างเป็นระบบกรุ๊ปนะครับแล้วก็มีเหล็กอยู่ภายในนะครับ แต่นี่ยังซ้อน layer ไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการซ้อน2เลเวลก็คือเป็นเหล็กกรุ๊ป1กับเหล็กกรุ๊ป2นะครับ เดี๋ยวรอกันรอเวอร์ชันหน้าเวอร์ชันนี้เอาแบบไอตัวเรียงหน้ากระดานไปก่อนแล้วกัน แต่ก็พอใช้งานหยาบๆได้ ใช้พอคำนวณปริมาณฮะถอดปริมาณงานออกมาแล้วครับ ปริมาณงานก็คือ bar mark อันนี้จะนับเป็นเส้นๆไปเลยนะครับ bar mark 1 bar mark 2แล้วก็สรุปว่ามีกี่เส้น อันนี้นับทุกตัวเลยครับ1เส้น แล้วก็มาสรุปด้านล่างนะครับ ก็ได้ความยาวรวมเหล็กเบอร์ 9 67 เมตร แล้วก็น้ำหนัก 33 กิโลก็เอาไปใช้สำหรับถอดปริมาณงานแบบง่ายๆสำหรับสร้างเหล็กเสริมที่เราคิดว่าเรารู้แน่ๆอาจจะต้องคลิกนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับรุ่นต่อไปผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัวปุ่มสคริปต์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปุ่มสคริปต์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับสคริปต์ตัวใหม่ตัวนี้เดี๋ยวสร้างเป็น rebar DSL แล้วก็เขียนสคริปต์แล้วก็ให้มันรันแบบ auto เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนต่อในคลิปหน้านะครับ คาดว่าเดี๋ยวจะได้เป็นปุ่มใหม่สำหรับทำเป็นแผ่นพื้นนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะแจกเป็น snippet เป็นคลิปเย็บเล็กไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ by hand เสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะแจกเป็นสคริปต์แล้วต่อไปเดี๋ยวผมก็อัปเกรดเป็นปุ่มนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ